สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชมพระผงพิมพ์นางกวักนะครับของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับรายละเอียดหน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าพระผงพิมพ์นางกวักรุ่นทรัพย์เฟื่องฟู หลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปี 2552 นะครับผม นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อฟูนะครับ นี่นะที่เด่นไปทางด้านค้าขายนะครับผม นี่นะด้านในก็จะเป็น พระผงพิมพ์นางกวักนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผมจำนวนการจัดสร้างไม่มากนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ นี่นะฮะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น นางกวักนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มนะครับ ผมเห็นไหมครับ เป็นซุ้มลายกนกไทยนั่นเองนะครับ ขนาดองค์พระก็จะประมาณพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จ พิมพ์มาตรฐานทั่วไปนะครับ ผม นี่นะขนาดพระก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะฮะไม่บางไม่หนานะครับกำลังพอดีนะครับ ผม นี่นะเห็นไหมครับ ตัวองค์นางกวักนี่ก็ คมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะแล้วก็จะมีอักขระยันต์นะครับ อยู่ด้านบนนะสี่อักษรด้วยกันนะสี่ตัวนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดองค์นางกวักนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เนี่ยเหมือนจะทะลุออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอ้ช่างแกะบล็อกนี่ สุดยอดฝีมือเลยนะครับ เห็นไหมครับ แกะแบบหันข้างนะครับ นี่นะรายละเอียดแบบคมชัดมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูกนกลายไทยนะครับ ตรงซุ้มนะซุ้มครอบแก้วนะครับ รายละเอียดก็คมชัดเลยนะฮะ นี่นะเนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ นี่นะสำหรับประวัติโดยย่อนะครับของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่3ธันวานะครับพ.ศ. 2465 นะครับ แล้วก็มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับ ผมเมื่อวันที่1พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2485 นะครับ โดยมีหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ เป็นพระอุปัชฌายาของท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระในตำนานนะครับสำหรับหลวงพ่อดิ่งนะครับ ผมและท่านก็สืบวิชานะครับ ผมของหลวงพ่อดิ่งทุกวิชาเลยนะครับ หลวงพ่อดิ่งนี่มีวิชาอะไรท่านก็สอนให้หลวงพ่อฟูหมดทุกวิชาเลยนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะเวลาต่อมานะครับ ท่านก็ไปเรียนวิชากับ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนนะครับ โดยศึกษาต่อจากหลวงพ่อจอม หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ ผมแล้วก็ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะฮะ หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ผม นี่นะครับผม วิชาที่ท่านไปเรียนมานะก็สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเกจิที่ท่านไปเรียนมานะครับ นี่นะครับผมก็เป็นวัตถุมงคลนะครับที่ แท้และทันท่านนะครับ ทันหลวงพ่อฟูปลุกเสกนะครับเพราะท่านมามรณภาพเมื่อวันที่ 9 ตุลานะครับผมพ.ศ. 2564 นะครับผมก็คือปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ อายุได้ 99 ปีนะครับผม นี่นะฮะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อฟูนะครับท่านก็ ออกมาทุกปีเลยนะครับผมออกมาเยอะหลายรุ่นนะฮะนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับผมที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผมนี่นะฮะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับผมเนี่ยควรที่จะมี ติดตัวบูชาไว้นะครับผมสำหรับการค้าขายนั่นเองนะครับเรียกลูกค้านะฮะโอเคครับเรามาชมดู ด้านหลังกันนะครับ นี่นะฮะด้านหลังก็จะมีปลากระเต่านะครับผมอยู่ด้านบนนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับแล้วก็จะมีคำว่า ครบ 88 ปีนะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2552 นะครับผม นี่นะฮะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นะเรามาชมดูปลากันก่อนนะครับ นี่นะครับผมส่วนตัวแล้วผมดูเป็นผมว่าเป็นปลาตะเพียนนะครับ นี่นะครับปลาตะเพียนนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต่านะฮะ นี่นะสัญลักษณ์ของการอายุยืนนะอายุยืนเต่าอายุยืนนะครับ นี่นะครับถุงเงินถุงทองนะครับเอาไว้เก็บเงินเก็บทองนะครับ นี่นะคมๆรายละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ฟอนต์หนังสือนะครับผมก็จะคมๆแบบนี้เลยนะฮะ ครบ 88 ปีนะครับหลวงพ่อฟูนะครับ วัดบางสมัครนะครับ นี่นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะพ.ศ. 2552 นะครับ เห็นไหมเห็นเนื้อหามวลสารไหมครับ บางองค์นี่มีเกศาของหลวงพ่อฟูเด้งออกมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าองค์นี้จะมีหรือเปล่านะฮะ เรามาส่องพร้อมกันครับ นี่นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ด้านบนนะฮะก็จะเป็นรอยปิ้นแบบนี้เลยนะครับ <coughs> นี่นะฮะปิ้นบนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็น รอยขีดแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวปลาคมมากๆเลยนะครับ ปลากระเต่านะฮะ ส่วนราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะสำหรับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครรุ่นนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า ใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าผมสะกดชื่อผิดนะครับหรือว่าให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับพระรุ่นนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับ เกจิดังนะครับ ผมของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะมาให้พี่ๆน้องๆทุก FC ทุกท่านได้รับชมนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ